วันนี้หมอจะมาทำ picosecond laser ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอขวัญวรวีวชาติมานนท์นะคะ วันนี้หมอจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นคนไข้นะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาว่า เอ๊ะ อยากจะทราบจังเลยว่าหมอสกินเนี่ยดูแลผิวยังไงบ้าง ใช้เลเซอร์หรือว่าการดูแลผิวยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ตามมาดูกันนะคะ วันนี้หมอจะมาทำ picosecond laser ค่ะ เนื่องจากว่าหมอห่างหายจากการทำเลเซอร์มานานเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าตั้งครรภ์นะคะ ก็เลยห่างหายมานานมากเลย ก็เลยคิดว่าต้องกลับมาซ่อมหน้ากันแล้ว อย่างงั้นเนี่ยเลเซอร์ตัวแรกที่หมออยากจะทำก็คือเลเซอร์ picosecond laser ค่ะ เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยได้หลายอย่างมากๆเลย ทั้งสีผิวที่ทำให้สม่ำเสมอได้ดีขึ้น กระชับรูขุมขนให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนด้านล่าง ให้ฟูแน่นกระชับมากขึ้นค่ะ งั้นเนี่ยได้ three in one ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องจัดกันค่ะ วันนี้มาทำ picosecond laser กันค่ะ